ช่วงวันละหะดีษ รายงานจากอบีอับดิรอห์มาน อับดิลลา อิบนิมัสอูด รอฎิยัลลอฮุอันฮูได้กล่าวว่าท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟังโดยที่ท่านเป็นผู้พูดจริงซึ่งได้รับการยืนยันว่าแท้จริงคนหนึ่งในหมู่พวกเจ้านั้นการบังเกิดของเขาจะถูกให้รวบรวมขึ้นในครรภ์มารดาของเขา สภาพเป็นอสุจิเป็นเวลาสี่สิบวันหลังจากนั้นก็เป็นเลือดก้อนในจำนวนเวลาดังกล่าวหลังจากนั้นก็เป็นก้อนเนื้อและในจำนวนเวลาเช่นเดียวกันหลังจากนั้นมาลักก็จะถูกส่งมายังเขา แล้วก็ได้เป่าวิญญาณเข้าไป และจะถูกใช้ให้บันทึกสี่ถ้อยคำด้วยกันโดยให้บันทึกเกี่ยวกับเครื่องยังชีพของเขากำหนดอายุของเขาการงานของเขาและเป็นคนชั่วหรือคนดี ขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้นแท้จริงคนหนึ่งในหมู่พวกท่านนั้นจะกระทำอย่างการกระทำของชาวสวรรค์จนกระทั่งไม่มีสิ่งใดมาคั่นระหว่างเขากับสวรรค์นอกจากเพียงศอกเดียวเท่านั้นแต่บันทึกนั้นได้กำหนดแก่เขาไว้ก่อนแล้วเขาจึงกระทำอย่างการกระทำของชาวนรกแล้วเขาก็เข้านรกและแท้จริงคนหนึ่งในหมู่พวกเจ้าจะกระทำอย่างการกระทำของชาวนรกจนกระทั่งไม่มีสิ่งใดมาคั่นระหว่างเขากับนรกนอกจากเพียงศอกเดียวเท่านั้นแต่บันทึกนั้นได้กำหนดแก่เขาไว้ก่อนแล้วเขาจึงกระทำอย่างการกระทำของชาวสวรรค์แล้วเขาก็เข้าสวรรค์